สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยครับผม มื้อนี้ลุงอ้วน มาเปิดคลิปอยู่กลางทงกลางทาพี่น้อง มาเยี่ยมไอ้หนุ่มเกาหลี <laughs> ไอ้หนุ่มเกาหลีมาเลี้ยงงัวพี่น้อง พี่หลายอยู่ทงหน้าบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย โอ้ยเพิ่นเศร้าห่มอยู่เพิ่นเพิ่นสิตายแดด <laughs> เพิ่นถือแดดเพิ่นสิสวยแดด เพิ่นมาแต่หลายเดือนแล้วหรอวะใกล้ได้พอปีแล้วล่ะ เพิ่นมาเลี้ยงงัวเป็นไอ้บุไอ้หนุ่มเกาหลีเลี้ยงงัวยากบูนี่ มาเพี้ยยายพ้นหวยมาถามได้นี่ โอ้ยว่าสิมาเบิ่งงัว พอพันธุ์พี่น้องเอ้ยซื้อมาใหม่ เพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นจูงไปเลี้ยงแล้วว่าซั่นโอ้ไปอันเสื่องแล้วผสมแล้วว่าซั่น โอ้หน้าแถวนี้เป็นดินทรายเนาะ หญ้าปุ้งหลายเว้ย อืม สิบ่ได้ไล่มาเลี้ยงพี่ว่าบาดนี้งัว โอ้ อืม นี่พี่น้องงัวเราจักตัวยายพ้นนี่เหรอ ลืมบ่ได้งัวนี่ โอ้ผ่านพ้นใกล้ผ่านพ้นแรงแล้วล่ะ แต่นั่นกระแตบตัวไหนนี่คือว่าสิปล่อยออกนั่นกระแตบ ฮะ ตัวไรอ่ะ <laughs> นี่ว่า ตัวผ้าหมูไปอะ นี่ว่าจ้าคุ้มฝูงอะ จ้าฝูง โอ้เพิ่นนี่ลงตัวข้างนอกนี่เนาะ ฮะ
นี่เป็นมื้อนี้
เฮ้ย
เป็นแล้วนี่
ตัวไหน
เป็นแล้วเสื่องแล้วนี่
ผสมไป
เดือนนี่
ถือไม้หน่อยนะ โอ้ ตัวนี้ผสมเลยทีนี่
นี่ขึ้นมื้อนี้ล่ะบักกันโบดเมเวียตั้งให้มื้อนี้ล่ะบักโบพะนะว่าโบอีสานว่าซั่น
โอ้บัวอีสาน
บัก เออบักเอามาใหม่นั่นล่ะติดงานแล้วมื้อนี้ติดืงานเมวีมาเอาไปแล้ว
อ ม เขาเอาไปผสมแล้ว
เอาไปผสมมื้อนี้มื้อคืนนี่อันนำ นี่แล้ว ห้าก้อนเนี่ยนำนำมีใบบุญ
เอาตัวนี้เป็นลูกตัวใดเนาะนี่เนาะตัวนี้
ไหน
เนี่ย
มันลูกอีบีบ่
หนาแดนนี่ มันได้ลูกไปนี่
ก็นี่ดิก็นั่นได้ลูกมันไหม
โอ้น่ากระแตบเนี่ย
บ่ อันใช่ล่ะพุ่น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 อีของข้อพุ่น
อ๋อ เพิ่นนี่ตีนี่เนาะบ่เป็นมวยเลยวะ
กำลังกำลังหัด
ราคาสองหมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ยพอดองสั่งมา งัวออนไลน์ บ่ตรงปกเลย
สั่งมาแต่กาฬสินธุ์
เนาะ กาฬสินธุ์ขอนแก่น
กาฬสินธุ์
เนี่ย
ช่วงมันกำลังเฮ็ดนั่นล่ะ
ดักเหี่ยวๆนี่
งัวหัวหารมาถึงมาถึงเฟี้ยมันก็ลงเลยแล้ว
เออจะเขางัวยังมาให้
ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งรายละเอียดเนาะ
บัดเบิ่งในอันรูปแล้วงามมาหั่นติ
เอ้ยกล้องเขาเจ้ามันขยายได้เนาะ
เอ
ถือตาถือใจก็
อ
สั่งใจตัว
มันสิมาเข้าสามปีแล้วบ่สองปีกว่าแล้วบ่
สองปีกว่าแล้ว
สองปีกว่าได้เพิ่นนี่
เออตอนมาว่าเก้าเดือนไหม
เนี่ย
ตอนมาว่าเก้าเดือน
ว่าบิโก้ร้อยล้านเหมือนว่าหั่นพี่น้องเอ้ย
หน้าโตพุ่นแล้ว
เฮ้
หน้าโตพุ่นแล้วซื้อเพิ่นน่ะ
มีใบมีหลอดว่าหั่นว่ามาส่งฮอดว่า
เออ
มาส่งฮอดหมองแล้วเออ โอ้ลงรถมาจนจนตกใจเนาะ ว่าสองหมื่นเจ็ด
<laughs>
ส่งมาเอามาตั้งแปดเดือนพี่น้องเอ้ยนี่มันได้สองปีกว่าหรอ
อืม
ไอ้เป็นคนกับคนเป็นสร้างตัวนี่
อืมเออ
เนาะ
<laughs>
<laughs>
สร้างแล้วคนเป็นสร้างอีหลีแล้ว
โอ้ยเขาเอางัวหลังงัวหลอดมาให้พี่น้องเอ้ยสั่งงัวออนไลน์ เนี่ยมันสภาพรถงัวสองหมื่นเจ็ด
บ่ได้เห็นตัวจริงอะ บ่ได้เห็นตัวจริงอะธรรมดา
ซุมือห้าพันเขาจะให้เฮาบ่เลย
ห่วย
<laughs> จะได้บ่ล่ะ
ยำเยี่ยมย่อจนแล้ว
เออห้าพันเนาะ
<laughs> เออ
ห้าพันเนี่ย
<laughs> ยำเยี่ย
โอ้
เลี้ยงเอาฉี่มันไปซะละ
ยี่สิบตัวเต้
ยี่สิบ
โอ้ยว่าสิบ่เบิ่งงัวพ่อพันธุ์พี่น้องเอ้ยพากันซื้องัวพ่อพันธุ์มาใหม่
ไปแล้วติดงานแล้วพอพันติดงานแล้ว
โอ้มาแล้วเป็นงานเลยเห็นบ่
เออมากมากกับเป็นงานกับนั่นเด้เอียนใบบุญพุ่นน่ะ
อืม
ทับอีใบบุญแล้วก็มาทับอีแดนนี่
ซื้องัวพ่อพันธุ์มา
อืม
ยากนำมันงัวพ่อพันธุ์บ่มีพี่น้องเอ้ยพ่อคมฝูง นี่สั่งเพิ่นนี่มากับพันเป็นมวยนี่ได้สองปีกว่าแล้ว
<laughs>
เบิ่งแหน่หุ่นเพิ่นก็ได้
อืม
พากันเป็นซื้องัวมาจากตลาดอึดหลายพอพันธุ์พอคุ้มฝูง งัวยี่สิบตัวเพิ่นบัดมีแต่งัวแม่หลาย งัวขึ้นพร้อมผสมบ่บ่มีงัวพอพันธุ์บัดนี้ ไปซื้องัวมาจากตลาด เขาเจ้าก็ว่าเป็นงานแล้วล่ะเอามาก็เป็นหลีบ่พอลอง
เป็นนี่ดีล่ะเป็นแล้ว
เออเขาเจ้าบ่ตัวดอกติ
เออบ่ตัวดอกแต่ว่าเขาเจ้าตัวว่างัวกินหญ้าพะนะว่าแท้ๆงัวหูไม่ต้องหัวอาหาร
เออ
ก็บำรุง
งัวงัวเท่าใดก็ซื้อมาถึงราคาเท่าใดก็หึ
ซื้อมาสองหมื่นสี่พันแปดร้อยค่ารถอีกสามร้อยเป็นสองหมื่นห้าละ
เออ
สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย
นำมาเบิ่งซั่นนี่ว่ามัน เพิ่นเป็นมวยไปเนาะเป็นเวียกเป็นงานไปเนาะว่าซั่น โอ้แม่อีหวีเอาไปติ
อืมแม่หวีมาจูงกับลูกกับลูกไส้ก็บอกท็อปไล่ละ
<laughs> เอาไปประทับ
เอาไปทับงัวเล่าละแม่หวีพอใจไพ่
ไปใส่เบิดเอางัวพุ่นติหมู่หนึง
เออนี่กำลังลงลางลงมานี่พ่นอยู่พ่นสี่โต
โอ้
นี่กำลังลงมา อันนี้เถา ที่เถาก็ได้ลูกน้อยแล้วตัวผู้
ไอ้นี่นั่งกระแตบอ่ะ
นี่ละนั่งกระแตบอ่ะ
โอ้เสียไรอ่ะมันอ้วนดีตัวล่ะ
อ้วนแล้วเดี๋ยวนี้อ้วนเริ่มสิอ้วนก็เห็นบ่บักเขาเมาน้อยนี่
โอ้ ฮะ
นี่ได้เขาเมาน้อยลูกเย็นบี้ไหม
เฮ้ย
นี่ได้บักอ้อยไหมบักอ้อยนี่บักอ้อยนี่
โอ้บักมน
เออ
บักนวล
เอออันนั้นบัก
ตัวไหนคันแม่มันนั่นโทษขายไปน่ะ
พ่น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 บักกันบักพ่นแม่มันขายไปพ่นบักน้อยๆพ่นแดงพ่น
นี่นวลน่ะ
ตัวพุ่นละตัวอยู่ไกลพุ่นเราอยู่ข้างกันแท้
อืม
ก็กำลังอ้วนนะเพราะว่าหญ้ามันกำลังเริ่มมีหลายนะ
ว่าฝนตกแล้วหัวก็มีหญ้า หญ้าไว้
อืมเลี้ยงเอา
อายุมันนี่หญ้าเล่มอยู่นี่เห็นบ่นี่
เลี้ยงยามมาเช้าก็ยามมาแลงเอา
ฝนตก ฝนตกสองสามมื้อกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้หญ้ากำลังป่งบัดนี้ดินทราย
อืม อืม
ใกล้สิวิตแรงก็ละ อ่าอุตุเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อก็สิมาอีกแล้วฝนว่า
อืม
แม่นบ่
อืม
อีสานนี่รับก้อนหมู่ว่าซั่น
อืม
จักสิน้อยสิแห้งสิค่อยส่ำใด
จักสิจักสิมาหรือบ่มา
อืม
มาก็ดี
เออแต่ว่าหญ้าก็พอได้เล็มอยู่เด้อเบิ่งนี่
พอได้เลี้ยง
ดินทรายเนาะ
บ่ได้เลี้ยงเบิดมื้อคือเพิ่นเด้ เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงก็มาปล่อย
อืม
ห้าโมง พาตีเพลแล้วก็เอาเข้าคอกไอ้เฟี้ยงกินเฟี้ยงก่อนหนึ่ง
โอ้ คันฝนบ่ตกมางวดบ่หันเลยเวียนเลยเนาะเฮาก็แล้ว
อืมบ่ายสามก็มาปล่อยใหม่
ช่วงนี้ หญ้ากำลังปงงัวกำลังได้เล็มหญ้า
อืม
ก่อน โอ
มึงมึงอัน้นั่นทั้งจ้อยคักตัวนี่เด่นเนี่ยทั้งจ้อยคักเดี๋ยวบัดเดี๋ยวนี้มาถึงหญ้าก็เริ่มเป็นเหลี่ยมขึ้นมาหน่อยหนึงนี่กำลังเหลี่ยมขึ้นมาก็มาขึ้นนี่
ไอ้หนุ่มเกาหลี
นี่ลูกสาวเพิ่น นี่ลูกสาวอะกำลังย่างมานี่
บ่ นี่บ่ลูกสาวเพิ่น
เออ
ไอ้หนุ่มเกาหลีไปอยู่เบื้องนอกเบื้องหน้าแล้วกลับมาบ้านมา
<laughs>
เฮ็ดเกษตรพี่น้องเอ้ยเกษตรหลายอย่างหลายอย่าง บ่ได้อยู่ได้เซา
บ่แล้ว
ใกล้สิเป็นนิโกแล้วสีผิว
เออ ไปพุ่นก็ไปอวยน้ำใส่ผักใส่หญ้า ใส่
เออ
พืชผักสวนครัวก็อยู่พุ่นแล้ว
เออจักเลี้ยงงัวจัก
อยู่หม้องหลับหม้องนอนพุ่น
เผาถ่านเอาเอาลงไปมึงดูว่าสะดอก
สู่แนว
เออ
ท่านก็เอาเข้าเตาไว้บ่ได้จูดอยู่
เป็นไดคืออยู่เมืองนอกว่าบัดนี้อยู่บ้าน
เมื่อยยุ่นแล้ว
เมื่อยแล้วดิ
เออตากแดดเนาะ
เอาอยู่พุ่นบ่ได้ตากแดดบ่
อืม
อยู่อยู่อยู่เขตใดพะยพล
อยู่อันสั้น
ฮะ
อยู่อันสั้น
อันสั้น
เออเขตอันสั้น
อังสั้น
อันอัน
อ๋อ อัน
เอออันซัน
โอ้เป็นอำเภอบ่คือเป็นหยังไง
เป็นอำเภอแต่ว่าตำบลนั่นตำบลชิว่าเขตอุตสาหกรรมของเกาหลี
อ๋อ อยู่เมืองนอกเพิ่นก็
อืม
ใครอยู่แล้วมีรายรับรายได้ทุกเดือนเนาะ
ไว้เมื่อวาน
อยู่นี่ก็รายรับกันตัว
เออเลี้ยงไว้เออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ขายงัว ขายงัวสองตัวยังบ่ได้มาสองหมื่นอยู่
รับอยู่ เออ
ขายจักตัวก็คือสองตัวเดียวกันเนาะ
ขายสองตัวหันละหมื่นสองพันห้าร้อย
ตัวละหกพัน
เออ เอาไปแล้ว
งัวซื้อมาห้าหมื่นห้าพี่น้องเอ้ยว่าขาย หกพันเนาะ
ตัวตัวใหญ่มันหาหมื่นห้าดิตัวตัวตัวละ
เออตัวนวลห้าหมื่นห้า
เอออีแดง
ตัวนี้
อีแดงนี่สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
เออ
บัดขายขายตัวละหกพัน
มันขายขายตัวละหกพัน
โอ้ยเอาไหมเอาไหมเริ่มต้นไหม เนี่ยหญ้ากำลังปงนี่ขุนนี่อ้วน
อืม
เล็กน้อยราคางัวก็ขึ้นดอก
ถ่ายอยู่หันถ่ายอยู่หัน <laughs> นี่แต่ตัวกันอยู่เรื่อยๆล่ะ
ใกล้แล้วละ เออ เออ ส่วน โอ้ แห้งแล้งคักว่ามันเขาเจ้าสิจูดไฟแปลนเขาเจ้าบ่ได้จูดติ
อืมเขาเจ้าบ่ให้จูดปีนี้ก็ยังว่าเป็นยังบุญ้ยังคุณอยู่
โอ ย ไถนาเพิ่นได้อยู่ ผู้ได้จูดบ่ได้ค่าอิหยังก่อ
เสียสิทธิ์
ค่าซอยเหลืออะไรละพันเด้ว่าซั่นว่า
เออเสียสิทธิ์
อืม
ขนาดเจ้าของบ้านในไถก็ใครอยู่หังเจ้าของมันมาไถประเทศนี้ย่านเพิ่นว่าอยู่
อืม
หังเจ้าของก็ไถบ่หังพอบัดไปเลี้ยงของเขาเดือนเพิ่นว่าอีกล่ะ แนวมันหลายหม่องเนาะก็เฝ้าไถคือว่าล่ะฝนตกมาผู้เดียว น้อยๆก็ไล่เข้าคอกแล้ว
บ่
เออ
ว่าแม่น
อิ่ม อิ่มแล้ว
งัวบักเถิกไงพอพันธุ์อยู่นี่สิมาถ่าย คลิป นำเสนอพี่น้องสิได้ราคางัวมันเป็นจังไดสิได้ซื้อมา สองหมื่น สองหมื่นสี่พัน ติพ่อดอง
สองหมื่นสี่พันแปดร้อย
เออ สองหมื่นสี่พันมันสิสมราคาบ่สิได้กับราคาปัจจุบัน
บ่แล้วบ่สมแล้วเดี๋ยวนี้มันสมราคาอยู่หมื่นหกเลยเนี่ย
ของราคางัว ฮะ
<laughs>
เอามันลงตัวปานนั้นติ
จ้อยคัก
โอ้ย
มันบ่กินหญ้ามันมาเสื้อคุ้มเสื้อเขาว่าหั่นเดี๋ยวมันบ่
อืม
แล้วก็หยอกกันกับงัวไฟอ้วนเด้
อ๋อ
มันมาส้นกันกับงัวไฟอ้วนมาเลี้ยงใส่กันบางทีมันก็กัดกันอ้วนส้นกันซุมื้อ้เนาะบ่ค่อยได้กินหญ้า
โอ โอ้ลงโตมาจอยเหลืออยู่หมื่นกว่าบาทติดห้วยคือวางซั่น
ห้วยเดี๋ยวนี้ราคาเหลืออยู่ประมาณหมื่นหก
เอา
มันบ่ใหญ่แต่ว่ารูหางมันใหญ่อยู่แล้วขามันใหญ่งามอยู่แล้ว
มันสูงมันใหญ่อยู่แล้วแต่ว่ามันจ่อยบัดนี้
เออมันเป็นเห็นกระดูกแล้วนะ
เทิงงัวเขาเจ้าใส่ผสมหัวอาหารมาแม่นบ่
เออเขาเจ้าเลี้ยงหัวอาหารมา
เจ้าของมากินหญ้ากับเฟี้ยงบัดนี้
เท่านั้นแล้ว
โอ้ยมันก็ลงตัววาบวาบลงตัวบัดนี้
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ แต่ส่วนมันสิฟื้นได้ก็ใช้เวลาอีกโดนเติบ
พุ่นละรอรอถึงหญ้าเขียวจังหน่อยก่อน
อืม
เอาสรุปแล้วคือมาเบิ่งงัวพ่อพันธุ์
เออ
ซื้อมาใหม่พี่น้องใกล้พอเดือนแล้วซื้อมาให้พ่อไปเหรอ
เอาบ่มันสิสองเดือนแล้วเด้อ
บ่ลืมข้าวเด้นี่ นำมาเบิ่งงัวกันนะซื้อมาใหม่ว่าหั่นมันเป็นเวียกเป็นงาน
แม่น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  สิเข้าสองเดือนพอดีละสิส้นสองเดือนพอดี
อ้วน อ้วนท้วนสมบูรณ์ไปซะนี่ มันอ้วนท้วนใหญ่ปานใดแล้วซะนี่ มันผสมเป็นบ่ซะนี่ โอ้ยเป็นเขาเจ้าจูงไปผสมอยู่ติ
เออติดงานแล้วติดงาน
อืมเป็นงานแล้วติดงานแล้ว ก็เลยบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย ตัวสิเปิดราคาขายก็บ่มีมันจ่อยอยู่
อืม
เอาเลี้ยงไว้ซะก่อนโอ้แต่ว่าแม่นี่คือทรงอ้วนๆพะยะพุ่น
เปิด อืมดื้อก็หมู่เด่น
แม่สาวเนี่ย
เออดื้อเดี๋ยวนี้ดื้อนำหน้าหมู่ทีรีตัว
บ่เป็นลูกกันเพิ่นเสียไว้แม่นบ่แม่นบ่
บ่อันนี้ พุ่นพุ่นพุ่นอีซีไว้พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้
ลูกบักซีไว้อยู่พุ่น อันนี้มันลูกแม่ใดบ่นี่
อืม
เนี่ยบ่มันลูกอีแดงเฒ่าบ่
ย่านแม่นอยู่
นี่ไหมลูกอีแดงเฒ่านี่
โอ้แล้วก็ มันเป็นแม่นางแล้วสิพร้อมผสมแล้วตัวนี้ก็ได้
อืม ก็ยังว่ามีสี่แม่นั่นอีใบบุญแล้วก็อีอังเปา อีใบบุญเนี่ยเซิงแล้วอีใบบุญพุ่นน่ะ
ยังอีหลาอยากเข้ากล้องบ่ลูกโอ้ยอยากเข้ากล้องโอ้ยอยากมาเข้ากล้องเสย
อันนี้อีบังเปานี่
จำกินได้ตัวนี้
ว้ายข่อยลกหญ้ามันกินเรื่อยมันก็คือว่าแล้ว
อืม
อยากมาใกล้ เป็นหัวจากอ้วนก็มวยดอกหมอนี่
เออยังว่าเพิ่นส่งตะเนาะขึ้นเพิ่นสิเป็นสาวพร้อมผสมแล้วนี่
อืม มันมีคูแดงมันมีมันมีมันมีแดงอยู่สามตัวแล้วก็นวลอยู่สองตัวตัวมีหาแม่ตัวเดียวนี่เป็นสาวอยู่ในหาแม่
เออ
แต่มันทับบ่ซุแม่นี่ก็หาแม่ปีหน้าก็หาตัวแล้ว หกตัวกับอีแดนนี่แหละสิออกอะ
เอา ถือว่ามานำเสนอภาพบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ของเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ทงไร่ทงนา ว่าสินำมาเบิ่งงัวพ่อพันธุ์ซื้อมาใหม่ว่าซั่น ก็บ่ใหม่หรอกว่าเจ้าของเพิ่นว่าได้สองเดือนแล้ว ย่านมันบ่เป็นงาน ย่านบ่มีแนวผสม งัวตั้งว่ายี่สิบตัวเป็นตัวตัวแม่เบิดพร้อมผสมอยู่นี่ ว่าเป็นงานแล้วท่านผู้เขาเจ้าจูงไปผสมอีกคอกหนึงอยู่
เขาเจ้ามา
ซื้อมาสองหมื่นสี่เหลืออยู่สองหมื่นเหลืออยู่หมื่นหกว่าท่านว่ามันจ่อยท่านโอ้ยเลี้ยงตั้งแต่นั้นมาเด้อ
<laughs>
โอ้ย
เลี้ยงธรรมชาติเนาะเลี้ยงบ่ได้ให้ให้หัว้อาหาร
โอ งัวบ่ได้กินหัวอาหารคือเจ้าของเก่าเขาเจ้า
เออ กินแต่เฟี้ยงกับหญ้าจังซี่แหล้วหญ้าก็ได้เล็มแหน่มันมักหยอกบ่มาหยังมันมักหยอก
เอ อ เออใครแน่ว่ามันหูติ
เออมันฮู้ผู้ใดจับผู้ใดบายก็ได้เพิ่นมาเห็นบ่บ่ เห็นกันจังซี่เพิ่นมาจูงเอามันก็ไปนำกันเลย
จูงไปเสย เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นคลิปนำเสนอ ไอ้หนุ่มเกาหลีมาเลี้ยงงัวอยู่ทงไร่ทงนาใกล้สิเปลี่ยน
อืม
สีเป็นไอ้หนุ่มนิโกแล้วล่ะ
<laughs> ตาแดงแมบๆ
<laughs> นั่งยากน้ำมันเวียกน้ำงานอะไรก็ได้บ่ได้อยู่ได้เศร้า รวยก็รวยบัดนี้แหละบ่ได้อยู่ได้เศร้าเพิ่นว่าตัวเป็นเจียวหัวเป็นน็อต
อืม
เอาขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้เป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ เอาสวัสดีเด้อพยพลเอ้ย
สวัสดีครับ